สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะเอ่อวันนี้น้องฟองจะพาไปเดินตลาดตอนเช้าเอ่อที่เมืองยางนี้นะคะ เราจะไปเดินตลาดตอนเช้าด้วยเงิน นี่ หนึ่งร้อยหยวนนะคะหนึ่งร้อยหยวนเอ่อมันจะได้ประมาณเงินไทยสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ จะได้กี่อย่างนะคะ เราไปเดินตลาดซื้อของดูกันค่ะ ว่าจะพอ พอกินไหมนะคะ มันจะได้กี่อย่างเดี๋ยวเราไป ซื้อกันนะคะ ลองไปซื้อกันเลยค่ะ ไปตลาดเลย ตามไปดูที่ตลาดเลยค่ะ หืม
เรียน
ไปกึดจอมคนตั้งเหรอ ชมวิวบรรยากาศตอนเช้าของเมืองยางนะคะ วันนี้ก็จะมีฝนนิดนึงค่ะ มีฝนตกเอ่อฝนปล่อยๆนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีหมอกแต่มีฝนเป็นวันฝนเนาะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็จะเป็นวัด พระกลางนะคะ
ป่ากลางป่ากลาง
อ๋อป่ากลางละ <laughs> ฉันไม่รู้คิดว่าพระกลาง อืม นี่ก็จะเป็น ใจเวงเมืองยางนะคะ คนเห็น อืม เอ่อตอนเช้าเช้าเนาะก็ยังไม่ขายอะไร เออเขา
ครับ
ฮะ
ปิดหมดเลย
ร้านเขาปิดกันหมด อ่านั่นก็จะเป็นวัดป่าแดงนะคะ วัดที่ บ้านหมู่บ้านที่น้องศรีนนท์เขาอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็น สนาม ที่เล่นออกกำลังกายนะคะ เมืองยาง นี่ร้านก็จะปิดกันหมดเอาเชือกหรือว่าเราจะไปซื้อของอะไรก็
ฟังนี่เลย
เออลำบากหน่อยต้องอยู่ข้างนอกเองเข้าไปเลือกไม่ได้นะคะเป็นวังร้าง ไอ้กับมันตึงหันนะ ใส่แม็กด้วย นี่ตอนนี้ก็ มาถึงตลาดแล้วนะคะ เราไปเราจะไป ที่นี่จอดที่นี่ อืม นี่ เออเขาก็จะจอดรถไว้ที่นี่นะคะ จอดรถไว้ที่นี่ เอ่อนี่ก็คือเมืองยางเนาะเมืองยางตลาดเล็กๆแบบกัดเต่านะคะ เออมันไม่กว้างเหมือนในเวียงเชียงตุงนะคะ มันเป็นเมืองเล็กๆ นี่
โทรกันอย่างนี้นะ
ข้างหน้าปะเนี่ย เข้าไปเลย เออนี่ก็เป็นตลาดของเมืองยางของที่นี่นะคะ เออจะเป็นตลาดเล็กๆ ตอนนี้ซื้อข้าวซอยกันนะคะ ซื้อข้าวซอยกัน อยู่กันเดียว
ไปเขาอะ
เอ่อ อันนี้ก็ข้าวซอยแดงนะคะ เขาจะใส่โถที่สองเออ
เขาคือเขาคือเขา
เอาเอาสองเจ้าก็เขา
เขาฟัน
เปอร์เซ็นต์ซื้อผ้า
ซื้อซื้อ
เอาเส้น มันเสือเยอะคือข้าวซอยก็ไม่เสีย นี่ก็จะเป็นข้าวซอยนะคะ จะไปทำน้ำโพข้าวซอยกันกินเนาะ
เออ กวางเขาอะ
เออเราไปกองข้าว
กวางเหมือนเขาอะ
มันประจำ
ก็คือมัว
เออ
เดี๋ยวแจน
เจ็ดเย็นก็อะไรเนี่ยที่แบบเจ็ดเย็นนี่เหรอ
เจ้านี่จะเรียนให้เราเป็น
เออ
เดี๋ยวแจน
ใส่ เอานี่ปันเหรอ
เออ
นะคะนี่นะคะ เราจะซื้อข้าวซอยหนึ่งร้อยหยวนเออ ตอนทีแรกก็จะซื้อข้าวซอยไปนะคะ หนึ่งร้อยหยวนจะได้ของกี่อย่างเนาะประมาณสี่ร้อยห้าสิบเงินไทยนะคะ เออ นี่ก็ ข้าวซอยสองถุงถุงละ สี่เยนเออสี่หยวน <laughs> สี่หยวนก็ตกเงินไทยประมาณ เออเออจะเป็นตลาดเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบกระเตาเขาจะเข้าตอนเช้าเช้าเออ นี่ ขายผักกาดหรือว่าขายอะไร <laughs> เงาเตือ
ตั้มละ
เอา
เอาสลังโบได้
เอาเอา
เนี่ยสลังโบได้
คืออ่ะ
กงเย็นนะ
ฮะ
เนี่ยช่องเนี้ย
ใส่อะ
สองเย็นนะเหอะ
เอามาใส่
สองเย็นเหอะเปียกมึงซ้ำกวางเลย
เอามามา เอาใส่ข้าวซอยจับอะ
เขาจะบอกว่ากองละเยนนะคะ นี่กองละหนึ่งหยวนแต่ว่าเขาเฝอให้สามกองสองสองหยวนนะคะสองหยวนก็ประมาณเงินพม่าสี่
โอ้ นี่แล้วนะ
เอ่อ
สิบห้าบาทเด้อ
เออสิบห้าบาทเนาะสิบห้าบาทไทยเออ นี่ตอนนี้ก็ได้สองอย่างแล้วนะคะ เราจะไปซื้อเนื้อไก่ เนื้อไก่เมืองกันอีกนะคะ อืม แบบตลาดตอนเช้าเช้าเนาะ เอ่อชมบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> กลับแน่
กินก็มา
อืมเนี่ย
ไก่คะแนนมาแน่
ซื้อไก่
ไก่ขันเป็ดแย่นกันเนี่ยมาแล
ไป นั่นนะ พันในแปดอย่างนี่
อ่า เอาตัวนึงอะเอาผักนึงก็ได้เนี่ย
จะซื้อไก่นะคะ อืม
ช่างเอาโคคันแก้มปัดเขาอ่ะ
อืมตอนนี้เอาเสียเนี่ยที่เขาซอยไง
กองเลยอะ
เทเขาซะเหอะสองขันให้จับกันเนี่ย โคขามันถึกเออ
อ่ะขายให้หน่อย
ถึก พี่เผลอมันยังข้ามเป็นเพลง
<laughs>
กองก็
สองขันกันไหนสองขันก็ที่พวกเออ
สองคันสิบหก
ตับทายหายเห็นคนหน่อยสิ
เฮตับไตก็มีเนี่ยอ่ะ
ฉันไม่เห็นคน นี่สิบหกแยนนะคะสิบหกหยวนเออ ประมาณ หยกหยวนนี่ ประมาณหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยก็ตอนนี้ก็ไม่ถึง
สี่แยนนะ
เออ ขึ้น
ไป
เออ นี่เออ ก็จะ ไม่กว้างนะคะจะสุดแล้วเหลืออีกข้างบนอีก เออนี่ ขายพริกส้ม แล้วก็ โถฟูนาวหรือว่าข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวปลาปิ้งอืมนี่ นี่ก็จะขายข้าวเหนียว โถเงาะ อันนี้ก็จะเป็น ต่อนะคะต่อต่อ
<laughs>
<laughs> เออ ก็สุดแล้ว ข้างในก็จะขาย ขายอะไรขายเสื้อผ้าแบบนี้นะคะแต่เขาไม่เปิดร้านหมดอืม
ไม่กว้างค่ะ
ฮะ
มีแค่นิดเดียวไม่มี ของเยอะ เนี่ย <laughs>
มาหายา
มาฟังกัน
ตัวก็ไม่ตัวหน้าตามันก็ไม่ อืมก็ไม่รู้
โอ้อยากจะเสียง
โอ้ย เงินมัน
ซื้อมือเปิด
เออ เท่าไหร่นะ
ห้าหยวน
กินค่ะ
โอ้มีไปซื้อเป็น
เอากินนะค่ะเนี่ยน่ะ
ห้าหยวนนะคะ ประมาณ ยี่สิบบาทเออทางไทย
แล้วถ้าข้าวเนี่ยหนังเลยเนี่ยข้าวหมูเนี่ย
ไทยค่ะ
ข้าวหมู
นี่จะซื้อผักส้มไปกินนะคะ ผักส้ม ผักสมมีอ่าของข้างนี้จะเรียกแบบนี้ จะเอาหนึ่งยนนะคะหนึ่งเยนก็ประมาณเงินไทย เอ่อ ห้าบาทเหรอหนึ่งเยนไม่ใช่ ห้าบาทอ๋อ
สี่บาทสี่บาทไปเนี่ย
ห้าบาทสี่บาทไทย อืม
อียาวอย่างฟังหน่อยเลย อย่างนั้นก็เหรอ เออ
นี่นี่ก็จะ เป็นทางนี้ อืม ที่นี่ก็สุดแบบที่นี่นะคะ นี่เป็นตลาดขายฝักนะคะขายฝักเล็กๆ แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนเยอะเนาะช่วงโควิด เพราะว่าหาเงินก็ยากอะไรประมาณนี้ อืม นี่เอ่อจะมาขายแตงกวานะคะแม่พี่เคอนี่แม่พี่เคอนะคะ นี่ก็ ขายแตงกวา
อยู่ปะ ปูยักษ์หน้า
ต้มอ่ะ
เออ เอาหนังสือไหม
เออ
เอาคือ
เอาเอาก็คือว่า
เอาสิบหาย
ฮะ
เอาสิบหายเย็น
เอาล่ะไม่เซ็งกะสิบหาเย็นปอเท่ากันดิ
เรียกกันนะ นี่นะเอาคือเอาสิบเย็นกัน เอาสิบเย็นที่นายปันทุกขันหาจับเลย เออขันหาจับเลย
อันนี้คือเนื้อส้ม เนื้อส้ม ข้าวส้มนะคะ ข้าวส้มของเมืองยางมันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆหน่อย นี่ปูนะคะเขาเอาจากเชียงตุงมาขายมั้งคะเนี่ย
กินนึงเลยหกเย็นขาย
กินในหกเยน ครึ่งโลละ หกเยนนะคะหกหยวนเออ
ถามถามไว้
ฮะ
ถามไว้
ได้ไปหลายอย่างแล้ว
我就为啥你不呢？
อืม
โอ้ตัวมันเนี่ย
เออไปค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะกลับตัดตอนกัดตอนเช้าเนาะ เช้าเช้า เขาก็จะใส่แมสอะไรประมาณนี้ บรรยากาศ ตลาดตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็คล้ายๆกับ
อย่างเอาเลย
เต่านะคะ คล้ายๆกับเต่าเออช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะไม่มีคนมาเดินตลาดเยอะเออ แล้วก็คนบ้านนอกอะไรแบบนี้เขาไม่ให้เข้ามาในเวง มันก็ไม่มีคน แล้วก็มีคนมาตรวจสอบทุกทีนะคะก็ต้องใส่หน้ากากแมสอะไรประมาณนี้ ได้ของมาหลายอย่างแล้ว เหลือเงินกี่โยนไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ของเยอะมาก นี่ดูของค่ะ เยอะมากไม่รู้ว่ากี่อย่างนะคะ เราไปดูกันที่บ้านนะคะ เขาจะมาเก็บค่ารถค่ารถที่นี่ก็เขาจะเอาหนึ่ง หนึ่งยนต์นะคะอ่ะจับ โอ้มียันก็จะ นี่หนึ่งยนต์นะคะ อากาศตอนเช้าก็อากาศก็จะประมาณนี้ <laughs> บรรยากาศก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่บ้านกันเลยค่ะ เขาก็ เออนั่นที่ขายของก็จะเอาเชือก ขั้นไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้คนเข้าไปข้างในมีเป็นบางร้านอ่า กลับบ้านกลับบ้าน จะไปดูโรงแรมที่เมืองยางนะคะ เอ่อเผื่อคนไทยมาเที่ยวเนาะจะได้รู้จักเอ่อโรงแรม นี่ เอ่อนี่ก็คือโรงแรมที่เมืองยางนะคะ มีที่พักทั้งนี่ สามแสงหอเตสามแสงหอเตนี่
ปิด
นี่เขาปิดหมดเลยค่ะ เออเขาไม่ให้คน มันไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอะไรประมาณนี้เขาห้ามเขาห้ามหมดใช่ไหม อ่ามันก็จะปิดไว้หมดตอนนี้
ยาม <laughs> เป็นทั้งนี้ฮะตัวเชียงเลยฮะ
ปิดไว้ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยมาเนาะเออ จะได้มานอนที่นี่อ่า <laughs> คืนละเท่าไหร่น้องฟองก็ยังไม่รู้นะเพราะเขาปิด ปิดไว้หมดเออเขาไม่เปิด นี่ก็คือวัดป่าแดงนะคะ วัดป่าแดงเมืองยางของหมู่บ้านน้องศรีนนท์เขาอยู่นะคะ แต่ยังไม่รู้จักบ้านเขาว่าเขาอยู่ที่ไหน <laughs> อยู่ว่านไหน เป็นว่านไหน นี่ นี่ก็คือวัดเขานะคะ สวยงามมาก สวยงามทุกวัดเลยค่ะ วัดที่นี่
ครับนะ
ใช่หันหันกลับละ <laughs> อืมกลับแล้วค่ะ
เรียงไรพี่นะ
หาเสียงอยู่
อาเชงนะ
นี่ บรรยากาศมืดๆมีนกเยอะมาก <laughs> เออ สวยงามตรงตรงนู้นอันนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเขายังให้นั่งอยู่ มีเป็นบางร้านที่เขาไม่ให้นั่งอ่า นี่ก็สามแยกนะคะ คือว่าสามแยกไฟแดงของที่นี่อืม แยกไปทางตลาดแล้วก็แยกกลับไปทางเชียงตุงเออแล้วก็นี่ก็แยกเข้าในเมืองนะคะ ไปทางเมืองลาเออ ทางนี้ก็จะไป หมู่บ้านไม่เคยนี่ก็จะเป็นเส้นทางไปเมืองลานะคะ เออเขาจะผ่านทางนี้หมดอืม เช้าเช้าแล้วก็ปิดร้านกัน นี่ ขับรถมอเตอร์ไซค์ เที่ยวชมบรรยากาศในเมืองยางนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ตอนเช้านี่ก็อากาศเย็นๆไม่หนาว เท่าไหร่ แต่เป็นบางวันนี่หมอกจะเยอะมาก เยอะมาก เยอะสุดๆนี่เข้ามาที่หมู่บ้านแล้ว เออ วันหลังจะพาไปชมบรรยากาศที่ในหมู่บ้านนี้นะคะ มีกี่หลังคาบ้านแล้วก็มีบ้านเก่ากี่หลังคาเรือนนะคะแล้วตอนเย็นเขาจะขายอะไรบ้างแล้ว รอชมคลิป ต่อต่อไปนะคะ แน่ ได้เยอะได้เยอะได้กี่อย่าง
หนึ่งสองสาม
สี่ร้อยบาทเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยหยวนเออเหลือเงินกี่บาทเหลือเงินกี่หยวนเอาไปดูกัน
สี่ห้าหก ได้เจ็ดอย่าง
ได้เจ็ดอย่างนะนี่ เหลือเงินกี่บาทเรามานับดูกันเลยค่ะ ยี่สิบสามสิบ เอ่อเหลือห้าสิบหยวนห้าสิบห้า หมดไป สี่สิบห้าหยวนนะคะสี่สิบห้าหยวนก็ตกประมาณเงินไทย เท่าไหร่อ่ะ สอง ร้อยกว่าสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าเนาะ เออสองร้อยกว่า นี่ได้ โถผักโถน้อยนะคะ <laughs> ผักโถน้อยนี่ก็เนื้อไก่นะคะ แล้วก็นี่ก็ข้าวส้มนะคะ แล้วอันนี้ก็เนื้อไก่ เนื้อไก่ พันที่เราจะมาทำน้ำโคข้าวซอย นี่ผักส้มนะคะนี่ผักส้ม แล้วก็มีมะเขือเทศมา แล้วก็ตามด้วยข้าวซอยนะคะ <laughs> ได้กี่อย่างอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอย่างนะคะโอ้ถ้าเป็นเชียงตุงนี่หิ้วกลับบ้านจนไม่ได้เลยค่ะแต่ที่นี่ขายของก็แพงเออราคามันมันแพงต้องใช้เงินเยอะเออถ้ามาที่นี่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ต้องพกพาเงินมาเยอะๆถ้าไม่นั้นเออมาพักที่นี่มันไม่พอค่ะเออ ต้องเอาเงินมาเยอะๆนะคะเป็นเป็นเงินหยวนมาถ้าเงินไทยเขาก็จะคิดราคาแพงนะคะต้องเปลี่ยนเป็นเงินหยวน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฟองนะคะคลิปนี้ก็พักลาไปก่อน แค่นี้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ